ง เฟียสเคยเห็นลิงหรือเปล่า ลิงมันตัวเล็กตัวเบา มีหางยาวๆเหมือนช้างเลย มีเขี้ยวสองอันอยู่ในปาก เวลาลิงร้องเจี๊ยกกอกเจ๊ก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 ก
เอาอีก
เวลาลิงร้องเจ๊กกเจ๊กก
อยาก
ลิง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 
ลิง
เฟียสเคยเห็นลิงไหมคะ
ลูกา
ลิงมันตัวเล็กตัวเบา มีหางยาวๆเหมือนช้างเลย มีเขี้ยวสองอันอยู่ในป่า มีหูมีตาร้องเจี๊ยก เจี๊ยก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  เจี๊ยก
เอาอีกอ่ะ
อะ
เอาอีก
เอาเพลงอื่นบ้างสิ ไก่ไหมครับไก่ ซื้อไหมครับ จะกลับแล้วไก่ ไก่ขายถูกถูก
ใช่
ไก่ในมือเฟียสกินไหมคะพอจะกินแล้ว จ๊กจ๊กจ๊ก
เอาอีกอ่ะ
หืม
เอาอีกอ่ะ
เหรอ
ค่ะ